สวัสดีครับทุกท่านนะครับ วันนี้ช่องหนุ่มป่าไผ่นะครับ จะพาทุกท่านมาเล่นน้ำนะครับนี่ด้านหลังเฮานะครับ น้ำชลประทานนะครับ อันนี้มาเล่นที่สวนไอ้ดมนะครับ เดี๋ยวจะพาทุกท่านไปดูนะครับ แล้วเขาจะข้ามสะพานไปก่อนเนอะ น้องผ่านข้ามไปละ เดินดีๆนะระวังตกน้ำนะ โอ้โหบรรยากาศร่มรื่นขนาดครับ ไอ้ดมกำลังไซจะไข่อยู่ ขอเล่นน้ำหน่อยนะคะ
ตามสบาย
นี่นะครับ
ทำไมน้ำ
นี่มีบ้านต้นไม้ตัวเนอ นี่บ้านต้นไม้เนี่ยขึ้นทางไหน มาดูสิ มาดูทางนี้ มีบันได โอ้โห ขึ้นได้ไหม เอานะครับ เดี๋ยวเราจะลองขึ้น บ้านต้นไม้ก่อนนะครับ โอ้โห แหมเท่จริงๆเลย โอ้โห บรรยากาศข้างบนนี่สุดยอดครับ อ๋อ ต้องจัดสักวันแล้วนะไอ้ดมเนาะ น้องพาวอยู่ข้างล่างนะครับ บ่กล้าขึ้น ขึ้นมาเลย นี่นะครับ นี่เป็นบรรยากาศข้างบนนะครับ นี่ครับ โอ้โห บรรยากาศงามนะครับ น้ำไหล นี่นะครับ น้ำไหล ดูบรรยากาศรอบข้างบนนี่ก็โอ้โหร่มรื่นดีนะครับ วันนี้มันร้อนเหลือเกินนะครับ ผมขอเล่นน้ำสักหน่อย ยังบ่ถึงเดือนเมษาเลยนะครับฮ้อนขนาด คลายร้อนคลายร้อน ที่ดินนิดหน่อย โอ้โห โอ้ สนุกมากเลย ลงอ่ะ โอ้ บรรยากาศชิลๆ มากครับ มะพร้าวลงน้ำเรียบร้อย เอาแข้งขาจุ่มน้ำละ
บรรยากาศก็ดี
พรุ่งนี้ค่อยมาใหม่ บ๊ายบายก่อน ข้ามสะพานมาได้ครับ การเนาะ ยืน ยืน เอารองเท้าไปนี่ รองเท้าไปนี่ โอ้โห สนุกไหม วันนี้เรามาสำรวจอยู่นะครับ สำรวจสถานที่อยู่ เราจะจัดเต็มจัดจริงแหม มีแน่นอนครับ จัดเต็มๆ เพราะว่าช่วงนี้อากาศมันร้อนนะครับ คลิปนี้นะครับ ก็ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ตัวเองนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ